อย่าทำห้าสิ่งนี้ถ้าคุณอยากให้คนที่คุณชอบหันมาชอบคุณนะคะ ทริคนี้เป็นทริคที่เป็นจิตวิทยาเนาะถ้าเกิดว่าใครทำแบบนี้ได้นะคะ รับรองว่าคุณเรียกคะแนนความสนใจได้เยอะมากนะคะ อย่าใช้วิธีการเดิมๆเนาะมันตกยุคแล้วนะคะ มาดูกันสิว่าห้าข้อนี้มีอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกก็คืออย่าพยายามมากเกินไป <laughs> เมื่อไหร่ที่เราพยายามมากเกินไปอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะรู้สึกยังไงคะอึดอัดถูกไหมรู้สึกว่าโอ๊ยคุณเป็นของตายถูกป่ะคะรู้สึกว่าโอ๊ยคนแบบคุณนี่แบบหาเมื่อไหร่ก็ได้เจอเมื่อไหร่ก็ได้ง่ายจังเลยพยายามเพื่อเราเยอะจัง <laughs> อะไรแบบนี้นะคะถ้าเกิดเจอแบบนี้คนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาจะไม่รู้สึกว่าคุณเป็นของมีค่าเนาะเมื่อไหร่ที่ใครสักคนหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะมีเรามากเกินไปในชีวิตเนี่ยค่ะเราจะรู้สึกว่า คนแบบนี้เดี๋ยวไปหาเมื่อไหร่ก็ได้เดี๋ยวไปเจอเมื่อไหร่ก็ได้เดี๋ยวไปคุยเมื่อไหร่ก็ได้เดี๋ยวจะเทคไปตอนไหนก็ได้เห็นไหมคุณกำลังลดตัวเองลงนะคะไปอยู่เขาเรียกว่าใต้เขาแหละไปลดความสำคัญของตัวเองเนาะซึ่งสิ่งนี้ครูเกตมองว่าไม่ work นะคะเพราะฉะนั้นอย่าพยายามมากเกินไปข้อสองนะคะอย่าชวนเขาไปทำกิจกรรมที่คนอื่นก็ชวนได้อะ get ใช่ไหมเช่นชวนไปทานข้าวชวนไปดูหนังชวนไปช้อปปิ้ง <laughs> อะไรแบบนี้นะคะคนอื่นก็ชวนได้เนาะมันมันจำมันซ้ำซากจังอ่ะมันมันจำเจมันไม่มีมุกใหม่เลยอ่ะมันไม่แตกต่างนะคะลองเปลี่ยนเป็นว่าให้เราสังเกตดูซิว่าคนคนนี้เขาชอบอะไรเขามีงานอดิเรกอะไรอ่ะสมมติเขาเป็นคนชอบต้นไม้ถูกป่ะเราก็แบบเฮ้ยเสาร์อาทิตย์นี้ว่างหรือเปล่าพอดีผมกำลังหาต้นไม้อยู่ต้นนึงอ่ะไปปลูกที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอยากให้คุณไปช่วยจังเพราะว่าผมเห็นคุณเป็นคนที่รักต้นไม้น่าจะมีความรู้เรื่องนี้เป็นพิเศษ <laughs> รีบไปเลยสิจ้าอยู่ทำไมล่ะเพราะว่าได้ทำในสิ่งที่ชอบถูกไหมคะหรือคุณอาจจะชวนเขาไปทำกิจกรรมที่มันตื่นเต้นท้าทายก็ได้เนาะอย่าทำอะไรที่มันซ้ำซากจำเจเหมือนคนอื่นนะคะเพราะสิ่งนี้มันจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะแล้วจากที่แบบไม่เคยชอบคุณก็อาจจะรู้สึกแบบคนนี้น่าสนใจจังเลย <laughs> อะไรแบบนี้ลองดูนะข้อสามนะคะอย่าทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขารู้ว่าแบบ เขาคือคนที่สำคัญอะที่สุดเลยอะอย่างเงี้ยไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาจะรู้สึกทันทีเลยว่า กับคุณไม่เห็นจะต้องพยายามอะไรเยอะเลยอะกลายเป็นบุคคลสำคัญซะแล้วอย่างเงี้ยเก็ตไหมคะอันนี้เป็นหลักจิตวิทยาเลยเนาะอย่าให้เขารู้สึกว่าเราแบบปลื้มเขามากแบบว่าอินกับเขามากรู้สึกพิเศษกับเขามากๆอย่างนี้ไม่ได้นะคะมันจะกลายเป็นว่าเว้ยคุณรู้สึกไร้ค่าขึ้นมาทันทีนะจ๊ะเพราะฉะนั้นคุณต้องเก็บอาการก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปบอกเรื่องนี้กับเขาหมดยังไงก็เขาเรียกว่า เก็บทรงเอาไว้ก่อนประมาณนั้นข้อสี่ค่ะอย่าเพิ่งบอกความรู้สึกของคุณออกไปทั้งหมดนะจ๊ะโอ้อันนี้ไม่ได้เลยนะคะยิ่งแบบในระยะเวลาที่มันน้อยเกินไปแล้วเรารีบไปสารภาพรักอย่างเงี้ยไปสารภาพว่าฉันชอบเธอหรือว่าผมรักคุณแล้วอะไรเงี้ยโอ๊ยอีกฝ่ายนึงเนี่ยเขาจะมองเลยว่าทำไมคุณง่ายจังเลย ทำไมคุณไม่ต้องพยายามอะไรเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือเป็นอะไรที่เหมือนกับคนที่นีดต้องการความรักอยู่ตลอดเวลาหรือว่าดูท่าทางจะไม่มีใครหรือว่าไม่มีใครสนใจเขาหรือเปล่ามันคิดไปได้หลายแบบมากนะคะแต่สรุปแล้วรวบสรุปมาก็คือคุณง่ายเกินไปนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบนะคะที่จะบอกความในใจกับเธอหรือว่าบอกความในใจกับผู้ชายคนหนึ่งไปเนาะเก็บอาการเอาไว้ก่อนนะคะอันนี้ก็เหมือนข้อที่ผ่านมานะแต่ว่าจริงๆเนี่ยครูเกจะบอกว่าการที่เรารีบเกินไปนะคะในการสารภาพอะไรต่างๆเนี่ยอีกคนหนึ่งอ่ะ มันอาจจะมีคนอื่นอยู่ถูกไหมแล้วถ้าเกิดเราไปสารภาพแบบนั้นโอ๊ย หน้าแตกนะจ๊ะข้อห้านะคะเราไปส่งข้อความหาเขาเยอะเกินไปเนาะเยอะของครูเกสหมายถึงว่าถี่นะคะถี่มากทุกห้านาที <laughs> ทุกสิบนาทีทุกสิบห้านาทีทุกครึ่งชั่วโมงทุกหนึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะเกินไปและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาไม่ตอบด้วยแล้วอันนี้แบบโอ้ยเป็นการบอกชัดเจนเลยว่าฉันไม่ชอบคุณหรือว่าผมไม่ได้ชอบคุณนะครับอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าอ่ะเขาอ่านแล้วเขาตอบกลับอย่างเงี้ยโอเคเนาะเขายังมีความรู้สึกดีๆกับคุณอยู่แต่ถ้าเกิดว่ามันทีไปเนี่ยแบบเรากลายเป็นคนหนักขวาไปเลยนะคะ ทำอะไรอยู่กินข้าวยังอยู่ไหนทำไมไม่ตอบปุ๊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 บอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวสุดท้ายเขาก็จะแบบจัดการคุณโดยการ สะกิดคุณออกไปจากโซเชียลของเขานั่นเองนะคะอย่างนี้ไม่ได้เนาะเราต้องเก็บทรงไว้นะคะสมมติทักไปสักครั้งสองครั้งแล้วเขาไม่ตอบเนี่ยก็ไม่ต้องไปทักอะไรแล้วนะคะดูซิว่าเขาจะมีปฏิกิริยากับเรายังไงครูเกเชื่อว่าทุกคนเห็นข้อความอยู่แล้วทุกคนเห็นเท็กซ์ที่เข้าไปอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นรอก่อนดูซิว่า react ของเขาจะมีกับเรายังไงบ้างนะคะแต่ถ้าเขาไม่สนใจเราเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรอเนาะยังมีผู้หญิงและผู้ชายให้คุณไปดูแลอีกเยอะเลยนะคะคลิปนี้มีประโยชน์นะคะครูเกรซฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ครูเกรซด้วยถ้าใครอยากให้ครูเอาความรู้เรื่องอะไรมาฝากสามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ